วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันกับคุณศิริศักดิ์พดุงโภคในอำเภอเกาะช้างครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านนายอำเภอ
สวัสดีครับ
ครับผมข้อมูลนะครับที่พบกับเชื้อนะครับมาลาเรียโนไซจากลิงสู่คนนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับจริงหรือไม่ครับท่านครับ
คือขอเรียนอย่างนี้ครับ
ครับ
ได้ยินไหมครับ
ค่ะค่ะชัดเจนค่ะท่าน
ครับขอนำเรียนอย่างนี้ครับคือ พื้นที่จังหวัดเกาะช้างเราเนี่ย
ครับ
ผู้ป่วยครั้งสุดท้ายนะครับคือปี 2556 ครับ แล้วก็หลังจากนั้นต้นมาก็พบอีกเลย จนมา เดือนธันวาคม 2560 ครับ พบผู้ป่วยไข้ มาลาเรีย สะสมมาถึงเดือน เมษายน 2555 นะครับ
ครับ
จำนวน 9 รายนะครับ เป็นราย 7 2 นะครับ
ขอท่านคะขออนุญาตนิดนึงค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ปี 64 ปลายปีจนถึงเมษายนนี้ประมาณกี่รายนะคะท่านที่พบในจังหวัดตราด
ทั้งหมด 9 ราย
โอ้9 รายนะคะค่ะค่ะ
แล้วก็หมดที่ก็รักษาหายแล้วนะครับ หลังจากนั้นมา เดือนพฤษภาคมก็มีพบ ผู้ป่วยอีกเลย
แล้วโรคนี้เนี่ยมันเกิดมาจากอะไรคะท่านคะมันแพร่ระบาดกันยังไงคะ
คือผมขอนำเรียนให้ว่าอย่าใช้คำแพร่ระบาดแล้วเพราะว่าการระบาดเนี่ย มันจะต้องอยู่ในพื้นที่นะแต่ทีนี้ของเราเนี่ยใช้พื้นที่ กว้างขวางมากครับ
ค่ะ อ๋อนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเรากำลังต่อสายใหม่สักครู่หนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
คือเมื่อสักครู่เนี่ยท่านบอกว่าตอนนี้พบตั้งแต่ปลายปีจนถึงเมษายนปีนี้เนี่ย 9 รายแล้วแต่ว่าท่านยังไม่อยากให้เรียกว่าเป็นการระบาดนะคะเพราะว่าการระบาดเนี่ยมันก็ต้องแบบเป็นการแพร่อย่างรวดเร็ว
อืม ครับ ใช่ครับ อ่าเหมือนโควิดอะไรแบบนี้ถึงจะเรียกว่าการระบาดนะครับแต่ว่าก็
ใช่แต่เนี่ยเพียงแค่ 9 ราย
ก็อาจจะเรียกว่าการพบเชื้อ
อืม
นะครับซึ่งชาวจังหวัดตราดก็ต้องระวังนะครับและในส่วนของอำเภอเกาะช้างด้วยสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็ต้องดูนะครับว่าจะมีมาตรการนะครับในการป้องกันยังไงนะครับแต่ว่า
อืม โอ้ ค่ะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวต้องถามท่านนะคะว่าโรคนี้มัน
<coughs> ครับ
ติดเชื้อกันยังไงเกิดจากอะไร
อืม ใช่
ลิงมากัดหรือยุงมากัดเพราะว่านี่คือชื่อมาลาเรียโนไซจากลิงสู่คน
ใช่ อืม ครับ
เอาหรือยังไงหรือยุงไปกัดลิงแล้วมากัดเรา
ใช่ ครับ
เชื่อมกันยังไงเนี่ยอันเนี้ย่ไม่อยากให้ลิงเขาตกเป็นจำเลยสังคมนะคะ
ใช อืมใช่ครับ
เดี๋ยวก็ตอนนี้กำลังติดต่อท่านนายอำเภออีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าในช่วงของเกาะช้างสภาพอากาศตอนนี้อาจจะไม่ค่อยดีนัก
ใช่ครับ
นะคะช่วงนี้เนี่ยทางโซนภาคตะวันออกอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางจุดมีฝนมีลมแรงนะคะ
อืม มีฝนใช่ครับ
เดี๋ยวกำลังติดต่อท่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องของมาลาเรียโนไซจากลิงสู่คนที่พบเจอผู้ติดเชื้อนะคะที่เกาะช้างจังหวัดตราดนะคะ
อืม ครับ ครับตอนนี้กลับเข้ามาแล้วนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะท่านคะเมื่อกี้เราค้างกันไว้นะคะท่านด้วยประเด็นที่ว่าโรคมาลาเรียโนไซที่บอกว่าจากลิงสู่คนเนี่ยมันเกิดการติดเชื้ออะไรกันยังไงคะท่าน
คือต้องขอนำเรียนเบื้องต้นเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับลิงเนี่ยก็ เป็นพาเป็นตัวที่มีเชื้อโรคในตัวอยู่แล้วครับ
อืมค่ะ
แต่ทีนี้การที่ ติดต่อจากลิงนั้น โดยมียุงนำพาหะ นะครับซึ่ง
ค่ะ
ทาง เกาะช้างเราเนี่ยอำเภอเกาะช้างเราเนี่ยก็ได้ ดำเนินการ ร่วมกับสาธารณสุข อำเภอเกาะช้าง ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อ นำโดยแมลงที่ 6.4 ตราดครับร่วมกัน ได้เก็บตัวอย่างลิงนะครับเพื่อเจาะเลือดแล้วครับขณะนี้ก็ รอผลการตรวจอยู่ ครับว่าลิงมีเชื้อ ไหมครับ
อืมคือตอนนี้เราต้องหาต้นตอก่อนใช่ไหมคะท่าน
ครับ ครับผม
อ๋อแล้วก็คือถ้าหากเมื่อกี้สักครู่ท่านบอกว่าลิงเนี่ยมีเชื้อแล้วก็คือยุงไปกัดลิงแล้วยุงก็มากัดคนอย่างนี้ใช่ไหมคะคนถึงได้ติดเชื้อนี้
ครับ ครับ ครับผมเพราะว่า
ค่ะ
จากการสอบสวน ผู้ที่ ติดเชื้อนะครับก็พบว่าเป็นผู้ที่ หาของป่า นะครับมีอาชีพหาของป่าแล้วก็ทำสวนยางพารา
อืมค่ะ
นะครับ เป็นมัคคุเทศก์นำเดินป่า นะครับแล้วก็ มีรายหนึ่งเป็นเจ้าที่ของอุทยาน นะครับซึ่งเดินลาดตระเวนนะครับซึ่งพบ ในโรคมลาเรียนี้ครับ
ครับและในพื้นที่ของอำเภอเกาะช้างนะครับถือว่ามีจำนวนลิงที่ค่อนข้างที่จะมากไหมครับในอุทยานหรือตามอะไรต่างๆเงี้ยครับ
อันนี้เท่า ที่สำรวจแล้วก็คุยกับ หัวหน้าอุทยาน หมู่เกาะช้างนะครับ
ครับ
ก็พบว่าลิงมีจำนวนประมาณนะครับประมาณ250ตัว
อืม
อืม
ครับ
และอย่างนี้เราต้องมีมาตรการหรือว่าเพิ่มความระมัดระวังยังไงบ้างครับเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นเขาได้ระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาครับ
คือ กรณีนี้หมายถึงลิงใช่ไหมครับ
ครับหมายถึงคนนะครับประชาชนอย่างเงี้ยครับว่าต้องระวังยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับถึงจะ ไม่ติดเชื้ออะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อครับต้องขอนำเรียนอย่างนี้นะฮะ ว่า อำเภอเกาะช้างเราเนี่ย ร่วมกับ สาธารณสุข อำเภอเกาะช้างนะครับก็ได้มีการเฝ้าระวังนะครับคน และค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติม นะครับโดยเฉพาะการเจาะเลือด นะครับสุ่มในรัศมี 1-2 กิโลเมตร บริเวณที่แหล่งแพร่เชื้อนอก กลุ่มผู้ติดเชื้อนะครับก็917ราย ก็ไม่พบเชื้อนะฮะ
อืม
แล้วก็
อืม
ค่ะ
มีการรณรงค์ ให้ความรู้ เรื่องสุขศึกษานะครับเกี่ยวกับโรคไข้มาลาเรียนี้ ว่าลักษณะอาการ ของโรคมันเป็นอย่างไร นะครับแล้วก็แนวทางปฏิบัติตน นะครับเช่น นอนกลางมุ้ง จุดจากันยุงนะครับพร้อมทั้งนี้ก็ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเกาะช้างนะครับ ก็ได้มีการ แจกมุ้ง ชุบน้ำยา แล้วก็ชุบมุ้ง ให้กับ ประชาชนในเขตพื้นที่ที่มีความเสี่ยง นะครับ พร้อมกันนี้ก็ ร่วมมือกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือ เทศบาลตำบลนะครับเกาะช้างกับเทศบาลตำบล เกาะช้างใต้นะครับมีการ ออกจับยุงนะครับเพื่อมาตรวจสอบว่า มีเชื้อหรือไม่นะครับอันนี้เป็นมาตรการเบื้องต้น
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ครับเดี๋ยวสุดท้ายนะครับให้ฝากถึงนิดนึงนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวช่วงนี้อาจจะตื่นตระหนกหรือว่าตกใจหรือไม่อย่างนี้อยากให้สร้างความมั่นใจนิดหนึ่งครับ
ครับคงต้อง กล่าวถึง นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวเกาะช้างของเรานะครับก็
ครับ
สบายใจได้ครับเพราะว่า ทางสาธารณสุข อำเภอเกาะช้างโรงพยาบาลอำเภอเกาะช้าง มีแนวทางป้องกัน นะครับเกี่ยวกับโรคไข้ มาลาเรียนะครับอันนี้ไว้อย่างดี พร้อมก็จะได้ตื่นตระหนกเพราะว่าการติดเชื้อของเรานั้นมันเป็นการติดเชื้อแบบสะสม นะครับหลายเดือนนะครับถึงจะมีแล้วก็ช่วงเดือนพฤษภา ที่ผ่านมานี่ฮะ ไม่พบ ผู้ติดเชื้อโรคไข้มาลาเรียครับ
อืม
ครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับคุณศิริศักดิ์พดุงโพธิ์นะครับในอำเภอเกาะช้างนะครับที่ร่วมพูดคุยในรายการของเรานะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านนายอำเภอค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ